สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอจุฬาเตือนคนไทยอย่าทะนงว่าฉีดวัคซีนแล้ววันที่ 20 มิถุนายนทางด้านนายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑาได้โพสต์ข้อความถึงเรื่องวัคซีนป้องกันโควิดว่าวัคซีนฉีดเยอะโรคจะหยุดเองขึ้นกับวัคซีนอะไรครบ2เข็มแล้วหรือไม่ต้อง2เข็มในอย่างน้อย 70% ของคนไทยต้อง70ใน 2-3 เดือนเข็มที่1และเข็มที่2แอสตราภายใน2เดือนซิโนแวคเชื้อตายใน1เดือนหรือสั้นกว่าไฟเซอร์โมเดอร์นาใน3สัปดาห์และ2เข็มภูมิแอนติบอดีในน้ำเหลืองต้องสูงได้ระดับดีไม่ใช่แค่ตรวจพบเฉยๆเพราะสายพันธุ์ใหม่ระบาดทำให้ต้องได้2เข็มในเวลาอันรวดเร็วที่สุดในคนไทยจำนวนมากที่สุดและภูมิสูงในเลือดของแต่ละคนที่ระดับ 60-70% ขึ้นไปในการยับยั้งไวรัสได้อีกไม่นานสายพันธุ์แอฟริกาจะมารวมกลุ่มดาวร้ายอย่างแน่นอนและแน่นอนสายพันธุ์ใหม่จะเล็ดลอดวัคซีนได้แน่หวังว่า 1. เล็ดลอดคงไม่มาก 2. เล็ดลอดแล้วคงอาการไม่หนักตายมากเพราะกลไกของวัคซีนในการป้องกันการติดเชื้อและการป้องกันการตายเป็นคนละระบบเหล่านี้เป็นความหวังที่จะเกิดขึ้นจริงและคนไทยทุกคนร่วมใจเอาใจช่วยพร้อมมีวินัยไม่ทะนงตัวว่าฉีดแล้วเพราะฉีดแล้วยังมีโอกาสติดได้ตายได้แพร่ไปหาครอบครัวพ่อแม่ลูกได้และกระจัดกระจายไปทั่ว ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ .com ขอบคุณค่ะ